สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเปิด Iconic Moment นะผมของ FC นะฮะ FC บอกว่าอยากได้เหยินนะผม อยากได้เหยินก็มาดิครับ งบ 2,300 ทองนะผม ต้องได้บ้างแหละนะฮะ ต้องได้บ้างแหละ Iconic Moment บาร์เซโลนานะผม บาร์เซโลนานะฮะ มีปูโย มีเหยินโรนัลดินโญ่แล้วก็เดโก้นะครับผม คนนี้มั้ง คนนี้มั้ง ไปลุยฮะ ไปครั้งแรกจะได้เลยเปล่า จะได้เลยเปล่า จะดวงดีขนาดเลยเนี่ยนะ โอ้โห ลืมหมดแต่พูดลืมดูนะผม มา ยังแน่นอน ถ้ามาสีนี้ยังแน่นอนฮะ ต้องเป็นสีชมพูปะใช่ปะเออ ต้องเป็นสีชมพูนะฮะ ในโมบายยังไม่เคยเห็นฉากสีชมพูเขาเลย <laughs> มีแต่ฉากขาวนะ โมบาย เออ ขาวจั๊วนะผม ไม่เป็นไรไปครับผม ไป200แล้วยังเงียบอยู่นะผม ไป200ยังเงียบอยู่ มา ถ้าเจอแบบนี้ทุกคนให้กด retry นะครับ กด retry น่าจะไปกดออกนะ retry มันก็จะเชื่อมต่อให้เราแบบย้ำๆเลยนะครับผมซ้ำๆ เดี๋ยวก็ได้เองนะฮะ โอเค มา ครั้งที่3อะแต่เวลาเปิดแล้วมันให้กด retry มันก็ fail อยู่นะทุกคน3ครั้งยังเงียบฮะ3ครั้งยังเงียบ2โอเค2ครั้งได้เลย มาผม ทำไมมันยังเงียบอยู่ล่ะ ทำไมมันถึงเงียบอยู่ล่ะทุกคน แหมได้ลุ้นตลอดนะ แต่มันก็เงียบอะ เฮ้ย มา ได้เหอะ ได้เหอะ โอ้โห มาผม ต่อไป ต่อไป ไม่ได้ว่ะ ลองดูหน่อยแล้วกัน สเปนเหรอ มีบอลดำปะชุดนี้ไม่มีดิ มันต้องมีดิวะ บอลทองว่ะ ใครวะนะ ช่างมัน ใครวะนะ ช่างมันนะผม โอเคมา ได้ปะ ได้เหอะ เอ้ย มาป่ะโอ้ย ตัวแรกสว่างจ้าเลยว่ะ ดีใจสุดๆ ดีใจสุดๆ เฮ้ย ดูสนาม เฮ้ย มันมีสนามด้วย โคตรสวย เฮ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ย อันนี้คือ เฮ้ย นี่ไงเหยิน เหยินมาแล้วนี่ เหยินมาแล้วนี่ เฮ้ย กูต้องถามเจ้าของไอดีแล้ว ได้เหยินแล้วครับ เปิดต่อเปล่า <laughs> เดี๋ยวขอถามแป๊บนึงนะฮะ โอ้โห มาว่ะ มาว่ะ โรนัลดินโญ่นะผม หมดไปกี่วะ 500ปะ ประมาณ500ปะ 5ครั้ง 6ครั้งนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิด มาเลยว่ะ เฮ้ย มันง่ายจังวะ <laughs> มันเอาง่ายจังวะ หรือว่าดวงวะ โอเคครับผม รอก่อน โอเค จะคอยดีบอกอีกสัก700ทองนะครับผม อีกสัก700 เหลือไว้ 1,000 แล้วกันนะ ยังครับผม ยังอะ น่าจะตัวเดียวว่า ถ้ามา2ตัวนี่คุ้มโคตรๆเลยนะ งบ 1,000 ได้2ตัวนี่คุ้มโคตรเลย แต่ก็น่าจะตัวเดียวหรือมั้ง นะฮะ โอ้โห โรนัลโญ่ บูทแล้ว100นะฮะ เป็นกลางรุกที่แบบ ก็อยากได้อะทุกคน อยากได้ ผมมาอยากได้ <laughs> นะ ขาวจั๊ว เฮ้ย เมสซี่ว่ะ เฮ้ย เมสซี่ base player ก็โอเคแล้วนะฮะ ช่วงนี้ตามหา base player กันใช่ปะล่ะ <laughs> เมสซี่มาแล้วเนี่ย นะ โอ้โห ดำ2ตัว เมสซี่กับโรนัลดินโญ่โคตรจะคุ้มนะ อีก500มา อีก500ไปลุยฮะ ลุยลุยลุย เอ้ย ยังขาวอยู่ <laughs> ยังขาวอยู่ นะ มาผม อีก400ฮะ เอ้ย เล่นลุ้นตลอดเลยทุกคน ถ้ามันเป็นสีชมพูเมื่อไหร่นี่เฮอีกแล้ว ได้เฮ <laughs> ถ้าเป็นสีชมพูได้เฮนะฮะ มา อีก300ฮะ 300ก็มีลุ้นเหมือนกันนะผม 300ก็มีลุ้นฮะ แต่บอลดำไม่มาเลยมาแค่2นะ ไอคอน1 iconic 1แล้วก็ base 1นะฮะ โอเค 2ครั้งครับผม นะ ผมลุ้นตลอดเลยนะ ลุ้นทุกครั้งที่เปิดอะ จริง มีลุ้นทุกดอก จริงๆ นะฮะ มาผม100สุดท้ายอะ แต่มันก็ retry ยับยับเลยช่วงเนี้ย retry retry โอเค ครั้งสุดท้ายครับผม ครั้งสุดท้ายนะฮะ สวยครับผม <laughs> ขาวจั๊วนะผม นะ โอเค เรียบร้อยครับผมประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวถามก่อน ถามเจ้าของ ID ต่อ โอเคผมประมาณนี้นะฮะ เจ้าของ ID บอกว่าพอเลยครับผม <laughs> นะ ได้มา1ครับผม แล้วก็คุ้มเลยนะ ผมว่านะ คุ้มนะ เป็นตัวที่ผมก็ต้องการ นะฮะ ขอดูหน้าชัดๆหน่อยสิ โรนัลดินโญ่ เอาเรื่องนะ เวลหนึ่ง เวลหนึ่ง เชี่ยเอ้ย อย่างโหดเลย นะฮะ ถ้าเวลตันจะขนาดไหนเนี่ย แล้วบูทอีกนะ เอาเรื่องอยู่นะ เวลหนึ่งแม่ง control 95แล้วอะ นะ โอเค ประมาณนี้นะผม ได้มา2คนบอลดำนะฮะ เมสซี่1 โรนัลดินโญ่1 อัลบาไม่ใช่ ไม่น่าใช่ อัลบาน่าเขาน่าจะเปิดไปก่อนละ นะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ คุ้มจัดเลยนะครับผม มา ID นี้เป็น ID ที่2นะครับผม FC คนที่2 คนแรกโคตรคุ้มไปแล้ว มาดูคนนี้ว่าจะคุ้มหรือเปล่า งบ 4,000 นะฮะ 4,900 แล้วกัน 4,900 ได้โรนัลดินโญ่ปุ๊บหยุดเลยนะผม ได้โรนัลดินโญ่คือหยุดนะฮะ มา ถ้าไม่ได้ก็ไม่หยุดอะ <laughs> วันนี้เปิด2 ID นะผม คนแรกงบ 2,000 นิดๆ คนนี้งบ 4,900 นะฮะ มา คนแรกสมหวัง คนแรกสมหวังไปแล้ว คนนี้ล่ะ ขอให้สมหวังด้วยเถอะ สาธุ เพียง ตามสูตรนะกดดูโปรไฟล์ กดดูโปรไฟล์ตามสูตรนะฮะเผื่อมันฟุกนะผมไม่ใช่หรอกเผื่อมันฟุกนะไปลุยครับผมครั้งแรกฮะ ผม 4,900 5,000 อาตีไป 5,000 ยังขาวอยู่ฮะ ยังขาวอยู่ มาครั้งที่สองนะฮะ จะได้ไหมโอ้ยลุ้น ลุ้นลุ้นลุ้น <laughs> ลุ้นอีกแล้ว ไอ้เย้ย ได้ลุ้นตลอดใจเต้นแรงตลอดนะเวลาเปิดแต่ละทีเนี่ย นะฮะ ได้มานี่คุ้มจัดๆเลยนะ 1,000 หนึ่งตัวก็คุ้มนะจริง ยังขาวอยู่ฮะ ยังขาวอยู่ โอเคมาต่อครับผม มาต่อมาต่อ โอ้ย กี่ครั้งแล้วเนี่ย4 ครั้งแล้ว4 ครั้งยังไม่มานะฮะคนแรกกี่ครั้งวะ จำไม่ได้แล้ววันนี้4 ครั้งแล้วยังไม่มา ถ้าได้เหยียนเลยเนี่ยได้หยุดเลยนะ ถ้าได้โรนัลดินโญ่เลยหยุดเลยนะ โรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่ มา มา ยังครับผมยังใจเย็นนะทุกคน ใจร่มๆนะฮะ ใจร่มๆนะฮะ มา อยากให้มันอยู่แค่ 1,000 นะทุกคน อยากให้งบมันอยู่แค่ 1,000 อ่ะแล้วก็ได้เลยอ่ะจบเลยง่ายๆจะได้ไม่เปลืองนะฮะ ว่าปีนี้โคนามิน่าจะปล่อยแบบ ปล่อย iconic มาหนักเหมือนกันนะผมว่านะ น่าจะเสียเงินเสียทองกันเยอะเลยแหละเยอะกว่าปีที่แล้วเยอะมากคอยดูดิ พวกที่ชอบล่าเนี่ย ผมก็ชอบล่าแหละแต่ผมไม่มีเงิน นะฮะ อ้าวทำไมมันหมุนนานยังอะ หมุนนานวะ โอเคผมมา ยังขาวอยู่นะ ยังขาวอยู่นะ ไป โอ้ยมาสักทีเถอะ ลังเล่ฮะ มาสักทีเถอะ มาสักทีเถอะ นะฮะ มาสักทีมาสักที เอ้ยมา คนแรก ขอให้ได้เลยแล้วกัน โรนัลดินโญ่ หรือเปล่า เท้าขวามีสิทธิ์ เดโก้กูว่าเดโก้แน่ๆเลย นี่ไง โอ้ยเสียดายแม่ง iconic มาตั้งทีเนี้ยเดโก้ครับผมไม่เป็นไร iconic เหมือนกันฮะมา คนแรกมาแล้ว คนแรกมาแล้ว โรนัลดินโญ่ยังไม่มา ยังครับผม ยังฮะยังจอร์เดียวบาว่ะ ดำตัวที่สอง นะ เอาเรื่อง เอาเรื่องนะฮะ น่าเสียดายถ้ามาเลยก็หยุดเลยเนี่ยไม่เปลืองด้วยนะถ้ามาเลยนี่หยุดเลยนะ ไปลุยลุยครับผม โอ้ยขาวอีกแล้ว <sighs> ขาวอีกแล้วนะฮะ มา จัด ต้องจัดต่อ นะฮะ โอเคครับผมมาเมื่อกี้มันเด้งออกว่ะเมื่อกี้แม่งเสี่ยงเซิร์ฟล่มชิบหาย นะ <laughs> โคตรเสี่ยงเซิร์ฟล่มเลย มันเด้งออกนะฮะ เสียวอยู่นะคนเข้าอุ้ย อุ้ยขอ โรนัลดินโญ่ ขอ ขอร้องเท้าขวา ผมยาวโอ้โห จบเลยฮะเป็นปูโยครับผม โอ้ยเป็นปูโยว่ะ ยังไม่หยุดฮะ มาสองแล้ว iconic มาสองนะฮะ โอ้ย ขาดแค่คนเดียวเท่านั้นนะผม โรนัลดินโญ่นะฮะคนเดียวเท่านั้นโหมาสองแล้ว ถ้าครบ3เนี่ย ก็คุ้มเหมือนกันนะถ้ามาครบ3เลยก็โคตรคุ้มเหมือนกันนะถ้าในงบเนี้ย แต่มันจะมาไหมอ่ะแต่ ก็ขอให้มาขอให้มา ขอให้มาเหอะ ขอให้มารอบนี้แหละมา นะฮะ <laughs> ลุ้นว่ะลุ้นว่ะ ไป นะ โอ้โห ยังครับผม ชมพู2ครั้ง เป็นปูโยกับเดโก้นะฮะ โรนัลดินโญ่รอก่อนนะครับผม โรนัลดินโญ่รอก่อน ยังไม่มาว่ะ เชี่ยแล้วไง เชี่ยแล้วไงหมดไปประมาณ1,000แล้ว 1,400แล้ว นะฮะ 1,400 1,400ได้2ก็คุ้มแหละแต่มันไม่ใช่ตัวที่ต้องการไง นะอุ้ยโรดิโก้ มา ไป อู้ขาวอีกแล้ว นะ ขอเถอะขอเถอะ จะได้ไม่เปลือง มาผม ลุย ลุย ปึ๊บ เรียบร้อยปีเก้ว่ะ เฮ้อเลยนะได้กองหลังว่ะ นะปูโยจะได้บาปีเก้นะ โอ้โหกองหลังมาเยอะเหมือนกันนะบันดับเนี่ย มา งบ 3,200 ฮะเหลือ 3,200 แล้ว ไม่ต้องปิดเกมเอาเข้าใหม่วะ <laughs> ใช้สูตรตอนเป็น19ป่ะปิดเข้าใหม่ปิดเกมเข้าใหม่ มา สักทีเหอะ มาสักทีเหอะนะ ไป 1,900 แล้วทุกคน หมดไป 1,900 แล้ว ต้องได้วะ รอบนี้ต้องได้วะ หมุนนานอีกแล้วทุกคนกลัวเกมเด้งอ่ะเด้งออกปุ๊บเดี๋ยวแม่งก็ล่มอีกนะ กลัวเซิร์ฟล่มนะช่วงนี้คนเข้าเยอะเยอะ ยังวะ ยังวะ โอ้ย เริ่มออกยาก เริ่มออกยากแล้ว มา ลุยต่อครับผม โอ้โห มา ไป สักทีเถอะ ขอร้องละ มาสักทีเถอะ ปีเก้ตัวที่สองเชี่ยอะไรดี ปีเก้ตัวที่สองอะโอ้โห มันไม่ควรจะเป็นวะจริง มันไม่ใช่นะปีเก้ตัวที่สอง ไม่เอาอย่างนี้นะ อาเซนซิโอ โรนัลดินโญ่อยู่ไหน โรนัลดินโญ่อยู่ไหน ทำไมไม่มานะ มา ต้องมาแล้วจริงรอบเนี้ย ต้องมาแล้ว โอ้โหแม่งขาวอีกแล้วอะ เชี่ยแม่งขาวมากี่ประมาณ10 ครั้งติดแล้วนะ แม่งไม่ชมพูให้กูเลย ชมพู2 ครั้งแรกก็ไม่ใช่นะฮะ รอบนี้แหละ รอบนี้ก็แย่แล้ว 2,300 ว่ะ งบก็เริ่มน้อย นะอย่าหมดเลยเหลือมาสัก 2,000 เลย เหลือมาสัก 2,000 กำลังดีฮะ ให้เปิดรอบหน้ามั่งหมดรอบนี้ก็แย่แล้ว FC ด้วย IDFC เชี่ยแล้วไง มันไม่ใช่แหละกูว่า ไม่ใช่แหละ หรือว่ามันล็อกวะ เมื่อกี้เปิดของ FC คนได้มาคนแรก มาเปิดของคนนี้มันยังไม่มาเลย หรือว่ามันล็อก นะไม่รู้เหมือนกันนะ ยากออกยากออกยากออกยากดวงยังไม่ให้ให้แต่ปีเก้2 ครั้งนะ <laughs> ดวงอยู่แต่กับปีเก้นะฮะ มา2 รอบเลย โอ้โห มันไม่ชมพูให้วะ เริ่มเครียดฮะ เริ่มเครียดแล้ว โอ้ยอยากหยุดแล้วอะ รู้สึกว่าอยากหยุดแล้วอะ เริ่มหมดแล้วดวงผมเริ่มหมดว่ะ อยากหยุดแล้วอะ แต่ก็โอ้โหมันได้ 2,000 เนี่ยมันต้องได้แล้วเอาจริง ไม่ดิใน500ไง ใน500นี้ต้องได้โรนัลโญ่ ใน500นี้ต้องได้โรนัลโญ่ ใน500นี้โอ้ยลังเล่นะ ใน500นี้ต้องได้โรนัลโญ่นะฮะ 1,500 ต้องได้แล้ว ต้องหยุดที่ 1,500 เท่านั้น ต้องไม่ต่ำกว่านั้นต้องหยุดที่ 1,500 โอ้โหขาวอีกแล้ว อีก300ฮะ อีก300อีก300ต้องได้ อีก300ต้องได้ มาต้องได้ ต้องได้ โอ้โห อาการไม่ค่อยจะดีว่ะทุกคน อีก200ต้องได้ว่ะ อาการไม่ค่อยดีว่ะ2ครั้งต้องได้แล้ว2ครั้งนี้ต้องชมพู ชมพูโอ้โห หงุดหงิดว่ะ หงุดหงิดว่ะ ชมพูหน่อยเถอะมา100ต้องอยู่ในงบนี้โอ้โห ไม่โอ้โหคูตินโยอีก อีกสัก500ไป นะ ใน500นี้ต้องได้แล้วจริงมันจะเยอะไปแล้ว อีก500นี้ต้องได้ อุ้มติดตีโอ้โหฟันดำเริ่มมาแต่ iconic กูอยู่ไหน โอ้โห โอ้ยมา400นี้ต้องได้ฮะ โอ้ย เริ่มแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ มันจะไม่ได้เลยเหรอ เหยินเนี่ยเหยินน้อยเนี่ยจะไม่ได้เลยเหรอ ไอ้บางคนก็ง่ายเกินเปิดทีเดียวได้ บางคนก็หมดเป็นพัน เป็นหมื่นทองก็ยังไม่มา เอาวะ ท้อเทวะทุกคนผมไม่ท้อ200นี้ต้องได้ โอ้ย จะเดียบาตัวที่2นะฮะ โอ้โห จะเดียบาตัวที่2ฮะ เพื่ออะไรเนี่ย100สุดท้ายแล้ว ไม่อยากให้มันเยอะไปกว่านี้เข้าใจไหมโคนามิโอ้โห แม่งเอ้ย มา 1,000 ไม่ดิ500ไม่ดิ200 <laughs> มา300อ่ะ300นี่ต้องได้ มันจะเยอะเกินไปแล้ว เพราะว่ามันเยอะเกินไปแล้วเริ่มไม่คุ้มเลยนะ งบ 5,000 เนี่ย 4,900 เนี่ย 5,000 เนี่ย ได้มาแค่2ผมว่าเริ่มไม่คุ้มเลย มา ไปไอ้หนุ่ม โอ้โห คือน่าจะหมดดวงว่ะ ต้องไปเปิดอะไรหลอกเลยล่ะ ต้องไปเปิดอะไรหลอกก่อนว่ะมีสเกลให้เปิดปะเนี่ยเปิดสเกลหลอกก่อนไป เปิดสเกลหลอกดีกว่า <laughs> หลอกโคนามิก่อนเปิดสเกลก่อน มีสเกลกลางรุกไหมเอ่ย สเกลกลางรุก นี่ไงสเกลกลางรุก ขอเหอะขอเหอะ กลางรุกก็ผมมา iconic มึงต้องมาแล้วสูตรนี้มาแล้วมึงต้องมา เริ่มใช้สูตรกันแล้วฮะ เริ่มใช้สูตรกันแล้วนะครับผม มา เปิดสเกลกลางรุกไปแล้ว เชียงงบก็เหลือน้อยเหลือเกิน สูตรเริ่มมาครับผมมา ไม่ได้ให้มันรู้ไปสิเริ่มสูตรแล้วนะ เจ๋ย <laughs> สุดอะไรวะเนี่ย โอ้โห หงุดหงิดว่ะ800สุดท้ายฮะ โอ้ยปูโยก็มาแล้วอ่ะ เดโก้ก็มาแล้วอ่ะ แล้วทำไมคนนี้ไม่มาสักทีอ่ะ คนนี้ไม่มาสักทีอ่ะ คนนี้ คนนี้ไม่มาสักที ไม่ไหวอ่ะ สูตรนี้ก็ต้องมา สูตรดูโปรไฟล์เนี่ย สูตรดูโปรไฟล์ก็ต้องมานะฮะ ไป โอ้ สูตรไหนก็เหมือนเดิม นะ โอ้ดวงมันจะไม่ได้ว่ะ ดวงแม่งจะไม่ได้ก็คือไม่ได้จริงว่ะ โอ้ยพ่อหนุ่มเอ้ย รีบมาเถอะ โอ้ยน่ะ โอ้ย จอเดียวบา3ตัวทุกคนจอเดียวบา3ตัว คืออะไรเนี่ย หงุดหงิดอีกแล้ว โอ้ จอเดียวบา3ตัว เอาไปเทรดหรือไง เอาไปเทรดหรือไง โอ้โห มาขอสูตร ขอลองสูตร สูตรหนึ่งที่ผมใช้ล่าอาเดโนได้ผลอยู่นะสูตรนั้นอะ โอเคครับผมมา สูตรนี้ต้องมา สูตรนี้ต้องมา ดูโปรไฟล์วนไป ดูโปรไฟล์วนไป สักหนึ่งรอบไป แล้วก็ต้องกลับมาหยุดที่โรนัลดินโญ่นะครับ โอเค แล้วก็ไป สูตรเริ่มมาฮะ สูตรเริ่มมา โอ้โห พอแล้วทรงสูตรมันต้องใช้แม่งแล้ว เปิดไปเถอะ มันจะได้มันก็ได้เองแหละ นะ จบเลยกู <sighs> เศร้า 500ครับผม ผมไม่คิดว่ามันจะหมดด้วยนะตอนแรกอะน่าจะเปิดแบบ เปิดสัก 2-3 พันเงี้ยออกหมดเลย เอ้ยไม่ออกหมดดิ ได้สัก มันต้องได้อะนะฮะ โอ้ยทุกคนเกมเด้งฮะ เซิร์ฟล่มเลยปะเนี่ย โอเค เข้ามาละ เซิร์ฟก็ จะล่ม บอลก็จะเปิด <laughs> นะ มาลุยต่อใน500นี้นะผมต้องได้แล้ว ครั้งนี้ต้องได้ ทำได้อย่างนี้นะฮะ พอแล้วทุกคนน่าจะไม่ได้แล้วอะ น่าจะหมดหวังแล้วอะผมอะจริง หมดหวังแล้วอะ400เงี้ย หวังเยอะไป <laughs> ดวงหมด ดวงหมดกับโรนัลดินโญ่คนแรกไปแล้ว คนนี้ก็เลยไม่ได้เลย ได้2คนที่เหลือ <laughs> โอ้ยนะ มา ใน400นี้ก็ยังมี มันไม่สีชมพูให้เลยอะ กูดีใจได้แป๊บเดียว <laughs> กูดีใจได้แป๊บเดียวตอนแรกที่มันเป็นสีชมพูกันนั่นแหละ นะ300นะครับผม โอ้ย โอ้ยลองเลขอีกแล้ว คือมึง โอ้หมดแรงเลย หมดแรงเลย ไม่ได้จริงๆว่ะ โหต้องขอโทษด้วยนะครับผม ต้องขอโทษด้วยได้มาแค่2แล้วก็ไม่ใช่ตัวที่ต้องการด้วยนะ <laughs> ก็เหมือนอารมณ์ผมล่าคาร์ลอสอย่างเงี้ย ล่าเรเบตูคาร์ลอสปะหรือล่าอะไรสักอย่างอ่ะแต่อยากได้มากๆอ่ะแล้วไม่ตัวนั้นไม่มาแต่ตัวอื่นอย่างเงี้ยมันก็นั่นแหละ อารมณ์คล้ายกันเลย จบฮะ เฮ้โอเคทุกคน เรียบร้อย นะผม คนนี้ 4,900 หมดเกลี้ยงเลย คนแรก 2,000 นิดๆ 2,300 ไม่หมดนะฮะ ดวงอะนะดวงผมด้วยบวกดวงของเจ้าของไอดีด้วยนะ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน กด retry กันไป retry ให้ยับช่วงเนี้ยเซิร์ฟแม่งจะล่มตอนไหนก็ไม่รู้นี่ <laughs> retry ให้ยับนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมส่วนใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะฮะแล้วก็ต้องดีใจกับคนที่ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็เสียใจกับคนที่ไม่ได้ด้วยนะครับก็ต้องขออภัยด้วย มันไม่ได้จริงๆ <laughs> ไม่ได้จริงๆอย่างน้อยเนี่ยนะผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.